ราเต้กลับมาแล้วนะจ๊ะ อย่ากลัวจนหำหดล่ะ ระวังให้ดี สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณกำลังใส่ร้ายป้ายสีเขาน่ะ มันยูเทิร์นกลับมาใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะ แต่แต่ แต่แต่ แต่แต่จำได้ไหมจ๊ะ ใครโพสต์บัญชีบริจาคเป็นคนแรกจ๊ะ แต่แต่ FC ที่น่ารักทุกคน หลังจากห่างหาย อ๋อ ไม่ใช่สิ หลังจากแอบซุ่มดูคนหลายๆ คน ดูการกระทำหลายๆ อย่างของใครหลายๆ คน <coughs> ก็ทำให้ได้รู้ว่า คนเรานะคะ ถ้ามีจิตใจที่ดี คิดดี ทำดี มักจะได้ดีเสมอ แต่บางครั้งบางทีบางคนนะคะ เขาคิดดีแต่ทำชั่ว อันนี้ก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวรับให้ดีกับการกระทำของคน ของคุณ ของพวกคุณคุณทั้งหลายนะคะ จากเหตุการณ์ของน้องคนหนึ่ง หรือเรียกว่าน้องผลไม้ หรือน้องชมพู่ กกอกแห่งซิตี้ หรือกกอกการละคร ทุกๆ ตอนของการแสดงเปรียบเหมือนละครชีวิตจริงนะคะ แต่บางครั้งบางทีก็มีคนเขียนบท ส่งบทให้ใครบางคนที่แสดงในละครเรื่องนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ยังไงยังไงอะ ความจริงมันก็ต้องปรากฏ คนที่รู้ดีที่สุด คือคนที่ใกล้ตัวที่สุด อย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าก้าวข้ามกระดุมเม็ดแรก กระดุมเม็ดแรกสำคัญที่สุด ใครอยู่กับน้องคนสุดท้าย ใครสามารถยืนยันได้ว่า น้องสองคนนั้นนะอยู่ด้วยกันแค่สองคนจริงๆ และสิ่งสำคัญที่สุด คือเวลา เวลาหายของน้องที่แท้จริง ซึ่งทุกคนได้มองนะคะ ได้เห็นและมีพยานหลักฐานว่าเพจมุกดาหาร เพจมุกดาหารที่ได้ลงเวลาน้องหายไว้ เป็นที่ประจักษ์ ซึ่งไม่มีใครสามารถไปลบหรือว่าบิดเบือนได้ แต่ทำไมเขาไม่หยิบขึ้นมาคะ ทำไมเขาไม่เชื่อถือในเพจมุกดาหาร แม้กระทั่งคนหลายๆคน ในงานฌาปนกิจศพน้อง ผู้หลักผู้ใหญ่ ตำแหน่งใหญ่ๆสูงๆในจังหวัดหรือระดับประเทศก็มีนะคะ
2563 เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เวลาประมาณ 9 โมงเช้านะครับ พี่สาวตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นน้องสาวนะครับ จึงได้ออกตามหา และแจ้งกับญาติว่าน้องสาวได้หายไป ญาติพี่น้องและชาวบ้านก็ได้ออกตามหาน้องชมพู่ทั้งหมู่บ้านนะครับ 9 โมงเช้านะครับ พี่สาวตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นน้องสาวนะครับ
ไปร่วมงาน ซึ่งรู้ทั้งรู้ว่าน้องสดิ้งได้ตื่นมาตอน 9 โมงแล้ว ไม่เจอน้อง นี่คือสิ่งสำคัญ และอีกอย่างน้องสายฝนหรือน้ำฝน เป็นคนแจ้งเพจมุกดาหารว่าน้องได้หายตัวไป 7 โมงครึ่งถึง 9 โมงเช้า แต่ไหนเล่าในสำนวนของตำรวจ ซึ่งตั้งใจหรือไม่เราไม่ทราบ แต่เจตนาชี้เป้าเป็นลุงพลชัดๆนะคะ เวลาหายของน้องใครจะรู้ล่วงหน้าได้คะ และเวลาลงสำนวนทำไมเขาถึงต้องลงในเวลาที่ไม่เป็นความจริงที่บิดเบือนไปมาก ซึ่งเวลานั้นซึ่งมันมาชี้เป้าตรงกับลุงพล แค่นี้สังคมก็ได้รู้นะคะว่าเจตนาการใส่ร้ายป้ายสีหรือการตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะอะไรไม่มีใครรู้สาเหตุจริงๆ ทำไมก็ไม่มีใครรู้สาเหตุจริงๆ หรือทุกคนรู้ดีแต่ไม่มีใครพูด ระวังให้ดีนะคะ เที่ยวบินเนี้ยมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ มาดามราเต้ไม่ได้หายไปไหน มาดามราเต้นั่งดู นั่งมอง แล้วก็ทำให้เราได้รู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่ผ่านมา การที่เราเงียบหรือการที่เราตามกระแส สิ่งที่เขาว่ามานั้นมันก็ได้เป็นผลดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดถึง ระยะเวลาตลอดปี 2 ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกคนอาจจะไม่มีใครเชื่อว่าคลิปดิ้นได้หรือนายซอมีตัวตนจริงหรือไม่ แต่คนที่รู้ดีที่สุดคือครอบครัวผู้ที่สูญเสีย หรือคนที่เกี่ยวข้อง ทำไมเขาไม่พยายามหาตัวคนร้าย ทำไมเขาพยายามกระชากหน้ากากมาดามลาเต้ เพราะอะไร FC เคยคิดไหมคะ มีสิ่งหนึ่ง ทำไมลาเต้หรือมาดามลาเต้ ทุกคนถึงจ้องจะกระชากหน้ากาก ทำไมไม่หันกลับไปว่าใครคือคนทำร้ายน้องชมพู่ มาดามลาเต้มายืนอยู่จุดนี้เพื่อที่จะอยู่ในบนความถูกต้องความยุติธรรม เราไม่ชอบใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขา เราไม่เห็นด้วยกับการชี้เป้าคนที่ไม่ผิด แต่ต้องมารับผิดแทนคนอื่นเขา เหตุผลหลักคือผลประโยชน์แน่นอนค่ะ ใครได้ผลประโยชน์ในการเสียชีวิตของน้องชมพู่คะ ใครโกหก คนโกหกมักรู้ดีว่าความจริงคืออะไรจริงไหมคะ กระดุมเม็ดแรกใครโกหกเวลาน้องหาย ทุกคนคงคิดนะคะ ใครโกหก หลายๆอย่างว่าน้องสดิ้งหลับ แต่ไม่ได้หลับ
ครับว่าเป็นไงครับเนี่ย
น้องมาเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะมาเล่นอยู่ตรงร่มไม้นี้แถวๆอ่างนี้ทุกวันนะคะพี่สาวก็อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงแค่บ้านตัวเองอันนี้คือบ้านน้องสาวค่ะ แล้วพี่สาวเกิดหลับไปประมาณ30 นาที
พี่สาวเกิดหลับไปประมาณ30 นาที
ช่วงนั้นก็ถ้าตื่นขึ้นมาก็ประมาณ9:30ที่พี่หลับไปนะช่วงนั้นก็ถ้าตื่นขึ้นมาก็ประมาณ9:30ที่พี่หลับไปนะ
นะคะย่าก็เลยอยู่หน้าบ้านเสียหญ้าอยู่ ก็ประมาณ 3 โมง แล้วก็มีพี่เขากับน้องก็มีเบ้นซ์นะคะ มีเพดำแล้วก็พี่น้องผลไม้นะคะ ก็มาถามย่าว่า เห็นน้องไหมย่าก็บอกว่าไม่เห็น
ช่วงนั้นก็ถ้าตื่นขึ้นมาก็ประมาณ9:30ที่พี่หลับไปนะช่วงนั้นก็ถ้าตื่นขึ้นมาก็ประมาณ9:30ที่พี่หลับไปนะ
3 โมง
แล้วพอตื่นขึ้นมาไม่เห็นน้องก็เริ่มหาประมาณ15 นาทีญาติๆก็เริ่มมาช่วยกันหาแล้วทีนี้ก็เริ่มลามไปถึงชาวบ้านก็มาหาทุกคนประมาณ10 โมงนี่คือคนมาประมาณ100-200เลยค่ะ
เราหาตั้งแต่วันเมื่อวานนี้เนาะ
ค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้ 9:30ค่ะ
ครับ
ทุกคนคงคิดนะคะ ใครโกหก หลายๆอย่างว่าน้องสดิ้งหลับ แต่ไม่ได้หลับ ใครโกหกว่า เวลาน้องหายเนี่ย ทุกคนเขาอยู่ตรงโน้นตรงนี้ แต่ไปชี้เป้า ช่องว่างเวลาลุงพลไม่มีพยานว่าอยู่ตรงไหน แต่จริงๆแล้วพยานสำคัญและหลักฐานสำคัญที่สุดที่ทุกคนลืมเลือนไปแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย คือกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดสี่แยกไฟแดง หัวสูงนะคะ ซึ่งตำรวจได้เคยเอามาถามป้าแตนว่านี่ใช่รถลุงพลใช่ไหม ในเวลานั้นชี้ชัดได้ชัดเจนว่าลุงพลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น กับการหายตัวของน้อง แต่ทำไมครอบครัวผู้สูญเสียชี้เป้ามาที่ลุง คิดนะคะ ถ้าไม่ชี้เป้ามาที่ลุง ถ้าความจริงรู้ว่าเวลาหายของน้องจริงๆนะใครอยู่ในเหตุการณ์ พ่ออนามัยอยู่ตรงไหนคะ ทำไมพี่ดอนถึงไปพบพ่ออนามัยกลางถนนตอน 9:20 คิดไหมคะ แล้วตอนก่อนหน้านั้นพ่ออนามัยอยู่ไหน ทำไมแก๊งเด็กจำปาบอกว่าเห็นเสื้อสีส้มโผล่ๆในช่วงเวลา 7:30 ถึง 9 โมง ช่วงนี้เป็นเวลาสำคัญที่น้องหาย หลายๆคน แต่ทำไมไม่มีใครกล้าพูดคะ เพราะอำนาจมืดใช่ไหม หรืออำนาจมันมืดเกินไป ต้องการไฟฉายไหมคะ จะส่องให้อำนาจนั้นจะได้สว่างสักทีนะคะ